สวัสดีครับผม มื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องบ่ได้เฮ็ดคลิปนะครับว่า ขอบบุญขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจนะครับ เชียร์บ่าวยันทุกคอมเมนต์นะครับ มีติชมบ่บ่บ่ว่ากันนะครับ ตัวใดผิดตัวใดบ่ดี ติชมกันไปเนาะพี่น้อง เว้านัวเว้านัวหัวม่วนนำกันนะครับมีหยังดีก็แบ่งปันกันไปนะครับคุยกันไปทำคลิปกันไปเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับดีใจหลายมีคนเข้ามา ติดตามเข้ามารับชมนะครับมีเพื่อนขึ้นมาเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อย ก็ถือว่าดีนะครับพี่น้อง มื้อนี้ อาจารย์มีเอ่อเอ่อ อันหนึ่งนะครับ สอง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 อย่างนะครับ คือเรื่องเรื่องคลิปของเฮานะครับ คือหน้าปกนะครับพี่น้องเฮ็ดเป็นบ่หน้าปก หน้าปกให้มัน แจ่มๆหรือ สะดุดตาท่านผู้ชมนะครับหรือเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็อีกคือเรื่องนะครับ เรื่องการกินหรืออหย่างส้มตำหรืออาหารต่างๆแต่ เรื่องอาหารก็สิบ่บ่เน้นกับเรื่อง แล้วแต่ผู้ใดจะเฮ็ด แต่เรื่อง เรื่องการท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยวตามวัดตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอันนี้บ่าวยันเห็นคลิป รุ่นพี่หรืออาจารย์อาจารย์เพิ่นสอนนะครับ ยันก็เลยเอามา ให้พี่น้องนะครับอาจจะลืมนะครับ อาจจะลืมแล้ว ชื่อเรื่องนะครับยกตัวอย่างเช่น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับณจังหวัด ชลบุรีจังซี่หรืออยุธยาณวัดตรงนั้นตรงนี้นะครับสถานที่คือ อันดับแรกเขาสิว่าสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นจังหวัดนะครับ เพราะว่าบางวัดมันก็อาจจะซ้ำบางสถานที่ท่องเที่ยวมันก็อาจจะซ้ำ ทีนี้ จังหวัดจังหวัดแล้วก็ วัดสถานที่ตรงนั้นแล้วก็อำเภอนะครับ คือพิมพ์เข้าไปเลยยาวๆนะครับเพราะว่าบางคน search เข้าไปนะครับ search ทาง Google หรือทาง YouTube มันก็จะดีดดีดขึ้นมานะครับเห็นว่าสมมติสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีอยุธยา ที่ได้กระซังนะครับคือเขาต้องมีมีจังหวัดนะครับ อย่างเช่นวัดหรือสถานที่ต่างๆนะครับที่เขตหรือยังไง ว่ากันไปนะครับอันนี้เป็นความรู้นะครับ พี่น้องอาจจะลืมนะครับ ทำคลิปท่องเที่ยวนะครับบางบางเพื่อนนะครับ สิถ่ายถ่ายไล่ไล่ตั้งนะครับ ถ้าท่องเที่ยวนี่มันต้องเปิดกว้างนะครับพี่น้องมันมันจะน่าชมนะครับ เราต้องถ่ายไล่นอนนะครับแล้วก็ เราก็ต้องเสริมเข้าไปนะครับเสริมบรรยาย บรรยายคำเว้านะครับ สถานที่ท่องเที่ยวจั่งซี้จั่งซี้เราก็ต้องศึกษาข้อมูล ถ้าเราบ่ทันมีข้อมูลนะครับคือเราถ่ายมาก่อนก็ได้พี่น้อง ถ่ายมาถ่ายมาตรงจุดจุดจุดสำคัญนะครับเราก็ติ๊กไว้ พอเราถ่ายได้วิดีโอมาปึ๊บเราก็มาใส่เสียงนะครับบรรยายเข้าไปนะครับ มันจะเต็มเต็มรูปแบบนะครับเป็น น่าชมนะครับ บางคนก็นึกบ่ออกเอ้ยสิบรรยายจั่งใดคุยจั่งใดนะครับ คือถ้านึกบ่ออกนะครับพอพอเราถ่ายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนั้นปึ๊บนะครับ อ่าแล้วทีนี้เราติ๊ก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 ไว้เอ่ออาจจะเขียนไว้นะครับหรืออาจจะไปไปถ่ายภาพที่ก่อสร้างก่อตั้งเขาก็เอามาบรรยายนะครับพี่น้อง คือแนะนำเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะลืมนะ จะเป็นการดีเออ ต้องเว้าไว้เออก็น่าจะน่าจะแม่นนะครับลองไปคิดเบิ่งครับชื่อเรื่องกับหน้าปกนะ ชื่อเรื่องกับหน้าปกนะครับคำบรรยายนะครับการ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับที่พี่น้องเข้ามาติดตามมารับชมครับคลิปนี้เล็กๆน้อยๆอาจจะมีความรู้ เสริมไปครับแบ่งปันกันไปนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มีอย่างไรให้อยู่พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งนะครับปลอดภัยจากโควิดหรือโรคภัยต่างๆนะครับ ทำงาน ทำการให้มีความปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย